สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่า เจน่าเลนพาเมลี่นะคะ ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ เจน่าจะพาคุณผู้ชม ไปรู้จักกับพี่เกษตรกรอารมณ์ดีนะคะ ผู้ถือคติทำเกษตรต้องสนุก ไม่แปลกไม่ปลูกค่ะ แหมแค่ฟังแค่นี้นะคะ ก็เห็นแววความบันเทิงแล้ว ว่าแต่อาชีพเกษตรกรที่หลาย ๆ คนมองว่าเป็นงานที่หนักและมีความยากลำบากนะคะ จะสนุกได้ยังไง แล้วจะมีความแปลกแหวกแนวขนาดไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือพี่ปาฉายาเกษตรแฟนซีพระเอกของเรื่อง พี่ปาครับผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงเรียกว่าต้นแฟนซีล่ะครับ
พืชแฟนซีก็พืชหนึ่งต้นมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกัน
แล้วพี่จะพาผมไปไหนเนี่ย
กำลังจะพาไปดูพืชแฟนซีแต่ในระหว่างทางมันก็มีหลายอย่าง ตัวนี้จะเห็นชัดเจนเนาะ
นี่มันส้มโอพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ลูกใหญ่ๆนี้มันไม่ใช่ส้มโอ
เอ้าแล้วมันคือ
มันคือมะนาวยักษ์
หาลูกใหญ่ๆ
มันจะลูกใหญ่เหมาะสำหรับส้มตำคือมะนาวลูกเล็กๆแล้วเอาไปใส่ก็ลูกละครก
แล้วถ้ามะนาวยักษ์ล่ะ
ลูกหนึ่งได้ประมาณสามสิบครกเลย
ว้าว
เพราะมันใหญ่น้ำมันเยอะอยู่แล้ว ต้นต่อต้นแม่มันคือมะนาวยักษ์
แล้วพี่ปาไปหาสายพันธุ์มาจากไหนล่ะครับ
ไปงานเกษตรแฟร์
อันนี้พี่ทำไว้โชว์หรือทำไว้ขายเนี่ย
เราทำเกษตรสามขั้นเนาะหนึ่งปลูกเพื่อเรียนรู้สองปลูกเพื่อขายผลผลิตและฝึกทำออกนอกฤดูแล้วก็สามปลูกเพื่อขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูปหลักๆเราก็จะทำพืชตระกูลส้ม
แล้วพี่ปาคิดได้ยังไงครับที่เอาหลากหลายสายพันธุ์มารวมอยู่ในต้นเดียวกัน
มันไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยทำอย่างเช่นคนอยู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวพื้นที่น้อยส้มโอก็อยากปลูกมะนาวก็อยากปลูกมะกรูดก็อยากปลูกเอามาอยู่ในต้นเดียวกันซะไม่เปลืองพื้นที่
ว้าวนอกจากประหยัดพื้นที่มันยังมีข้อดีอีกไหมพี่
คู่แข่งน้อยเราสามารถเล่นราคาได้อย่างเช่นต้นหนึ่งห้าสายพันธุ์แล้วก็ขายสายพันธุ์ละร้อยห้าสายพันธุ์ก็ห้าร้อยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณขับรถอะไรมา
อะถ้าผมขับรถสปอร์ตอะ
สองพัน ครับ
แล้วถ้าขับเก๋งป้ายแดงอะ
พันแปด ครับ
อุ้ยน้ำมันมันแพงอะผมขี่ซาเล้งดีกว่า
ซาเล้งมาให้ฟรี
ว้าว
และเราก็ให้ฟรีไปเยอะครับ
ต้นไม้ก็ไม่ธรรมดาการขายก็ไม่ธรรมดาอีกนะเนี่ย
เราเราไม่มีการเอาต้นไม้ไปวางขายที่อื่นคนจะเดินเข้ามาหาเราตลาดอยากได้ตลาดต้องเดินมาหาผมที่สวนราคาเราต้องเป็นคนตั้งไม่ใช่ให้พ่อค้ามาตั้ง
เป็นเกษตรกรที่อินดี้จริงๆ
อันนี้เราทำเกษตรแบบฮาเฮสนุกสนานเกษตรมันต้องสนุกต้นหนึ่งต้องมีหลายสายพันธุ์
แล้วต้นมะนาวยักษ์เนี่ยมันรวมไปด้วยสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มันมีมะนาวแป้นด้วยครับมันมีรอยต่ออยู่ตรงนี้ครับ แล้วนอกจากนั้นมันยังมีมะนาวดกพิเศษอยู่ตรงนี้อีกครับแล้วยังมีมะกรูดอีกอยู่บนต้นมะนาวยักษ์
พี่เล่นปลูกรวมแบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งมันกลายพันธุ์ขึ้นมาละพี่
อยากให้มันกลายกลาย ได้เลยครับเราได้พันธุ์ใหม่
อ่ะแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ
ตามทฤษฎีจริงแล้วมันไม่มีการกลายพันธุ์มะกรูดอยู่บนต้นมะนาวอ่ะกินก็มะกรูดเหมือนเดิมลูกก็ผิวขรุขระมะกรูดเหมือนเดิมหรือมะนาวอยู่บนต้นมะกรูดมันก็เป็นกลิ่นมะนาวเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
พี่ปาครับผมว่ามะนาวแฟนซีพี่เนี่ยอ้ามันก็แปลกแล้วนะมันยังมีอะไรที่แปลกอีกไหมครับ
โอ้มีพืชแปลกเยอะแยะมากมายเลยส่วนเราจะเน้นการทำเกษตรนอกตำราไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้ง นี่คือมะเขือยักษ์ครับ
โอ้มะเขืออะไรเนี่ยลูกเท่ามือ
เราทำแฟนซีแล้วด้วยครับต้นตอเป็นมะเขือยักษ์ข้างบนมีทุกมะเขือในนี้ครับมีกระทั่งมะเขือเทศอยู่ในนี้
หามีด้วยเหรอพี่
อ่ามีครับมะเขือเทศน่าจะ
น่าจะยังไม่โตมั้ง อันไหนอะพี่
นี่มะเขือเทศตรงนี้ครับ
แล้วมีอะไรที่มันยักษ์ๆใหญ่ๆอีกไหมอะ
เรานอกจากมีมะเขือยักษ์แล้วเรายังมี ฟักยักษ์
โอ้ นี่มันฟักหรือหมอนข้างเนี่ยโอ้ยกินทั้งตำบลก็ไม่หมด
แต่ละลูกใหญ่ขนาดไหนลูกนี้หนักประมาณ สิบสี่ สิบห้า โลโอ้ยหนักมากครับ
หา แล้วพี่ขายด้วยไหม
อันนี้อันนี้เราไม่ขายครับเรามีแต่การแจกการให้การแบ่งปันอ่าอันนี้คือเราเก็บทำพันธุ์มันมีน้อยอยู่เราเลยเอาไว้ให้มันแก่เพื่อที่จะเอาเมล็ดไปทำพันธุ์
จะว่าไปแล้วในสวนของพี่เนี่ยอ่ะมีแต่ของแปลกๆเนอะนั่นก็แปลกนู่นก็แปลกนี่ก็แปลกช่วย
ทั้งคนทั้งผลไม้แต่เราแปลกในในเชิงสร้างสรรค์แปลกในเชิงแบ่งปันแชร์ประสบการณ์แปลกในเชิงแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร
สวนพี่เนี่ยถือว่าแปลกและไม่ธรรมดาจริงๆการที่เลือกมาเป็นเกษตรกรเนี่ยคิดว่ามันมั่นคงแล้วหรือยังครับ
มั่นคงนะครับเรามีรายได้เข้าสวนทุกวันเราไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครเราเป็นหัวหน้าเราสบายใจกว่าเยอะครับอยากทำอะไรก็ทำแต่มันต้องมีวินัยกับตัวเองนะ
โอ้โห เห็นแล้วก็ทึ่งกับแนวคิดของพี่ปาจริงๆนะคะ การที่ทำในสิ่งที่แตกต่างและไม่เหมือนใครก็คือจุดขายของธุรกิจในตอนนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสร้างความสนใจให้กับสินค้าได้ทุกประเภทเลย และที่ไร่แห่งนี้นะคะ ก็ยังมีสินค้าหลายอย่างที่น่าทดลองจริงๆค่ะ ข่าวต่อมานะคะ คุณผู้ชมขอส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ของวัดปางมะกงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่วัดแห่งนี้นะคะ เขามีการต่อโลงศพเพื่อบริจาคให้กับผู้ยากไร้มาเป็นเวลา สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วที่ผ่านมานะคะ ก็มีการบริจาคโลงศพไปกว่าพันใบแล้ว ส่วนผู้ที่ต่อโลงศพนะคะ ก็คือท่านเจ้าอาวาสและเยาวชนในพื้นที่ค่ะ แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมในการทำโลงศพนะคะ ก็ต้องอาศัยปัจจัยสนับสนุนจากญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดค่ะ และที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็มีงานกฐินโลงศพด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ลงมือช่วยประกอบโลงศพด้วยตัวเองเลยครับแล้วก็ทำแบบนี้มากว่าสิบปีแล้วจนชาวเชียงใหม่รู้จักกันดีแล้วก็เรียกท่านนะครับว่าพระครูบาโลงศพหรือว่าพระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีเจ้าอาวาสวัดปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งกำลังเตรียมจัดกฐินโลงศพต่อโลงต่อบุญเปิดโอกาสให้ผู้ใจบุญพุทธศาสนิกชนด้วยกันนะครับนำปัจจัยมาร่วมกันบริจาคหน่อยเพื่อเอาไปต่อโลงศพช่วยเหลือคนด้อยโอกาสครับ พระครูบาเล่าว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือไปเห็นชาวบ้านในชุมชนที่เขายากจนต้องไปซื้อโลงศพจากร้านมาครับมาใส่ร่างญาติพี่น้องตัวเองที่เสียชีวิตแล้วก็กลายเป็นหนี้หลังงานศพก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะต่อโลงศพช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ครับช่วงสิบปีที่ผ่านมาที่ทำไปคิดว่าบริจาคโลงศพมอบไปแล้วถึงกว่าพันใบด้วยกันนะครับและบางครั้งนะครับยังต้องประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับศพที่ไร้ญาติอีกด้วยอย่างช่วงโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดนะครับมีคนที่เสียชีวิตจากโรคโควิดทางวัดเองก็ได้รับการร้องขอมาว่าช่วยให้ประกอบพิธีให้หน่อยก็ต้องประกอบพิธีช่วยเหลือกันไปซึ่งแต่ละกิจกรรมต่างๆล้วนต้องใช้เงินดำเนินการทั้งสิ้นนะครับซึ่งก็ได้แรงศรัทธาจากบรรดาญาติโยมที่ช่วยกันบริจาคเงินและก็วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำโลงศพเข้ามาอยู่เสมอครับการต่อโลงแต่ละครั้งนะครับมีพระลูกวัดชาวบ้านบางชาวบ้านปางมะกงนะครับมาช่วยกันต่อโลงศพภายในศาลาสุสานบ้านปางมะกงเพื่อนำไปมอบให้กับมูลนิธิปัฒนกุศลต่างๆตลอดจนชาวบ้านยากไร้ทั้งในพื้นที่เชียงใหม่และก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับมีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมรับโลงศพแล้วก็นำไปช่วยดำเนินการแจกจ่ายกันต่อนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยต่อโลงศพกันได้ยี่สิบใบครับพอเสร็จแล้วก็นี่เลยครับช่วยกันยกขึ้นรถบรรทุกของชมรมอาสากู้ภัยเฉพาะกิจเชียงใหม่ที่เดินทางมารับโลงศพเพื่อนำไปเก็บไว้แล้วก็เตรียมแจกจ่ายหากมีชาวบ้านที่เดือดร้อนติดต่อเข้ามาครับส่วนปัจจัยที่รับบริจาคมาครับมีทั้งปัจจัยจากชาวบ้านที่มาทำบุญเองที่วัดนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นปัจจัยที่ได้มาจากการรับกิจนิมนต์จะนำมาจ่ายเป็นค่าแรงให้กับเยาวชนในหมู่บ้านที่น้องๆเขามาผลัดเปลี่ยนกันช่วยต่อโลงศพด้วยเพื่อเป็นทุนการศึกษากันต่อไปนะครับปัจจุบันนี้มีมูลนิธิต่างๆตลอดจนชาวบ้านมาขอรับการสนับสนุนโลงศพจากวัดนะครับจนบางครั้งเนี่ยทางวัดไม่สามารถต่อโลงศพได้ทันกับความต้องการจริงๆนะครับเนื่องจากว่ายังขาดปัจจัยและก็อุปกรณ์ในการต่อโลงด้วยปีนี้วัดก็เลยมีแนวคิดที่จะจัดกฐินโลงศพต่อโลงต่อบุญขึ้นมาจะแบ่งเงินทุนที่ได้บริจาคไปทำการสร้างโลงศพแล้วจะนำทุนส่วนนี้ครับไปก่อสร้างวิหารของวัดให้แล้วเสร็จด้วยหลังจากก่อสร้างมานานกว่าสิบแปดปีแต่ก็ไม่เสร็จสักทีเพราะว่าขาดงบประมาณนะครับ
บ้านวัดและชุมชนนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันมาอย่างยาวนานค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ช่วยยืนยันได้ว่า แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ วัดก็ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นเสาหลักให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ เมื่อเราสนับสนุนวัดนะคะ วัดก็ไปสนับสนุนชุมชนต่อ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราควรสนับสนุนให้มีต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก และสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ สามารถส่งคำแนะนำมาได้นะคะ ที่อีเมล have a newsday at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย